พระคาถาเงินล้านบูชาเก้าจบก่อนสวดตั้งจิตให้นิ่งเป็นสมาธิแล้วละลึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งนโมสามจบแล้วสวดพระคาถานาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวา สัเพยักขาปร,รายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสา วิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโยพุทธัสสะมานีมา,ม,ามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพงพาพา,พา,พาหาหาลือลือนาสังสิโม